สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Story by พีพานุวัฒน์ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล และนำข้อพระคัมภีร์ มาปรับใช้ในชีวิตจริง และวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่อง อิสราเอล ชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มแรก ว่าทำไมพระเจ้า ถึงเรียกอิสราเอลให้เป็นชนชาติแห่งพระพรของพระองค์ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาเก่งหรือฉลาดกว่าชนชาติอื่นในตอนแรก แต่นี่อาจฟังดูแปลก เพราะเหตุผลที่พวกเขาถูกเลือก อาจเป็นเพราะพวกเขาเป็นพวกหัวรั้น กัดไม่ปล่อย ลงมือทำ และมีความเด็ดเดี่ยว และยำเกรงต่อพระบัญชาของพระเจ้า ที่พระองค์มองเห็นแล้วว่า มีเหนือกว่าชนชาติอื่น เพราะสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาจะเป็นอย่างไร แต่พวกเขาก็ไม่หยุด ที่จะรักษาความเป็นยิวไว้อยู่เสมอ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้จากพวกเขาก็คือ ชนชาติอิสราเอลหรือยิว พวกเขาจะไม่เน้นพูดเยอะ แต่พวกเขา จะเน้นลงมือทำมากกว่า หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ใช้ผลงานพิสูจน์ตัวตนของตัวเอง มากกว่าการพูดพร่ำแต่ทำอะไรไม่เป็น อับราฮัมไม่พูดเยอะครับ หลังจากที่พระเจ้าได้สั่งให้เขาจัดการกับอิสอัคลูกชายของตัวเอง เพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ จนพระเจ้าเองต้องมาหยุดเขาไว้ เพราะได้รู้แล้วถึงหัวใจที่ยำเกรงของอับราฮัม อ้างอิงจากไบเบิลในปฐมกาลบทที่ 22 ข้อที่ 1 ถึง 14 อิสอัคไม่ต่อรองใดๆ เมื่อพระเจ้าห้ามไม่ให้เขาหนีการกันดารอาหารไปที่อียิปต์ แล้วต่อมาเขาก็หว่านพืชที่ดินแดนนั้น จนเกิดผล 100 เท่า อยู่ในปฐมกาลบทที่ 26 ข้อที่ 1 ถึง 14 ยาโคบหรือที่พระเจ้าเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ว่าอิสราเอล เขาไม่ลังเลที่จะเข้าไปปล้ำสู้กับทูตของพระเจ้า จนกว่าพระองค์จะอวยพรเขา แม้ว่าเขาจะถูกเล่นงานที่สะโพกจนเอวเคล็ด แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ปฐมกาลบทที่ 32 ข้อ 22 ถึง ซึ่งวันนี้ทาง Bible Story ของเรา ก็ไม่ได้มาพูดถึงประวัติศาสตร์ในช่วงยุคก่อนสงครามครูเสด หรือสงครามโลกครั้งที่1และ2 เราจะไม่ได้มาพูดถึงการก่อตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นใหม่ หลังจบสงคราม ว่ารัฐอิสราเอลถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่ หรือจักรวรรดิอัสซีเรียใหม่ทำลายอิสราเอลเมื่อราว720 ปีก่อนคริสตศักราช แล้วต่อมายูดาห์ก็ถูกจักรวรรดิบาบิโลเนีย เปอร์เซีย และเฮลเลนิสติกพิชิตไป หรือในคริสตศตวรรษที่ 7 อาหรับได้เข้ายึดลิแวน จากจักรวรรดิไบแซนไทน์ แล้วเมืองนั้นก็ตกอยู่ในการควบคุมของมุสลิม จนสงครามครูเสดครั้งที่1ได้เกิดขึ้น ในปี 1099 ตามมาด้วยการพิชิตของไอยูบิด ในปี 1187 แล้วรัฐสุลต่านมัมลุกของอียิปต์ ก็ได้ขยายการควบคุมเหนือลิแวน ในคริสตศตวรรษที่ 13 จนถูกจักรวรรดิออตโตมันพิชิตไปในปี 1517 ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 19 ซึ่งความตื่นตัวเรื่องชาติในหมู่ยิว ก็ได้นำไปสู่การสถาปนาขบวนการไซออนิสต์ ในประเทศต่างๆ ตามด้วยการเข้าเมืองของออตโตมันและบริติชปาเลสไตน์อยู่หลายระลอก และในปี 1947 สหประชาชาติได้ลงมติรับแผนแบ่งส่วนสำหรับปาเลสไตน์ ที่ได้มีการแนะนำให้สถาปนารัฐอาหรับและยิว และให้กรุงเยรูซาเล็มอยู่ในการควบคุมของหลายชาติ ซึ่งหน่วยงานของยิวก็ได้ยอมรับข้อเสนอนั้น แต่ผู้นำของอาหรับปฏิเสธแผนการดังกล่าว แล้วปีต่อมาหน่วยงานของยิวก็ได้ประกาศอิสรภาพของรัฐอิสราเอล และเกิดสงครามอาหรับและอิสราเอลขึ้น ในปีคริสตศักราช 1948 ซึ่งในเวลาต่อมาก็ทำให้อิสราเอลที่ได้รับชัยชนะ และเป็นฝ่ายที่ได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของอดีตอานัต ส่วนรัฐอาหรับเพื่อนบ้าน ก็ได้ครอบครองเวสต์แบงก์และฉนวนกาซา ซึ่งนับตั้งแต่นั้น อิสราเอลก็ได้สู้รบในสงครามอยู่หลายครั้งกับประเทศในแถบอาหรับในตะวันออกกลาง ซึ่งในวันนี้ทาง Bible Story ของเรา ก็ไม่ได้มาเล่าถึงเรื่องประวัติศาสตร์ในส่วนนี้ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในไบเบิล ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เก่าแก่และเป็นตำนาน แล้วเราจะพาทุกท่านไปดูว่า ที่มาของความสามารถและความเฉลียวฉลาดของคนอิสราเอลนั้น มาจากที่ไหน ซึ่งเรื่องราวมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับชายชาวฮีบรูคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอับราม โดยปฏิญาณกับเขาว่า จะทำให้เชื้อสายของเขาเป็นชนชาติใหญ่ และจะอวยพรประชาชาติทั้งโลก ผ่านเชื้อสายของเขา ซึ่งเราจะพาทุกท่านมาดูในไบเบิล ว่าพระเจ้าได้พูดอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับชนชาตินี้ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ ได้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า ชนชาติที่ต่อมาจะได้ชื่อว่าอิสราเอลในตอนนั้น ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าชนชาติอื่นเลย ซ้ำยังเป็นชนชาติที่เล็กที่สุดอีกต่างหาก เพราะไบเบิลในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึง 9 ได้กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกท่านและรักท่าน ไม่ใช่เพราะท่านยิ่งใหญ่กว่าชนชาติอื่น แท้จริงพวกท่านเป็นชนชาติที่เล็กที่สุดเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักท่านและทรงรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้กับบรรพบุรุษของท่าน พระองค์จึงทรงนำท่านออกมาด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ และทรงไถ่ท่านออกจากแดนทาส จากอำนาจของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ ฉะนั้นจงรู้เถิดว่า พระยาห์เวห์พระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทรงรักษาพันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ ต่อผู้ที่รักพระองค์ และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ ถึงพันชั่วอายุคน ซึ่งผมเองก็เคยได้ยินบางคนพูดแบบติดตลกว่า ยิวเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือก หรือเป็นชนชาติที่พระเจ้าสาปแช่งกันแน่ เพราะถ้าดูจากประวัติศาสตร์อิสราเอลแล้ว เราก็จะพบว่า พวกเขาต้องลำบากลำบน ต้องพบเจอแต่กับสงครามอยู่ตลอด และไม่เคยมีชีวิตที่สงบสุขได้นานเลย ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาก็ยังทำสงครามกันอยู่เลย แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ยิ่งอุปสรรคเยอะเพียงไร เราก็ยิ่งได้เห็นพระคุณและพระสัญญาของพระเจ้าต่อผู้คนของพระองค์มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งผ่านสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำและเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ชนชาตินี้เป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกอย่างแท้จริง ผมว่าเราทุกคนล้วนรู้จักโจทย์เลขคณิตศาสตร์ถูกต้องไหมครับ ตอนที่คุณครูสอนบนกระดาน แล้วยกตัวอย่างให้เราดู ซึ่งตัวอย่างนั้นก็จะถูกเขียนขึ้น แล้วก็ลบออก เขียนขึ้น แล้วก็ลบออก เดี๋ยวก็วงกลม เดี๋ยวก็กากบาท แล้วก็ลบอีก แล้วก็เขียนลงไปใหม่ อยู่หลายครั้ง จนกว่าเราที่เป็นนักเรียนจะเข้าใจ ทุกท่านเห็นภาพไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ชนชาติตัวอย่างที่พระเจ้าทรงเลือกสรรนั้น ก็อาจจะต้องมีการขีดเขียนประวัติศาสตร์ มีอุปสรรคและการเดินทางมากมาย เพื่อให้เป็นเหมือนตัวอย่าง และเป็นแบบอย่างให้แก่คนรุ่นต่อไปอย่างเราได้เรียนรู้ คำถามคือ แล้วถ้าตอนแรกพวกเขาไม่ได้เก่งและฉลาดไปกว่าคนอื่น แล้วอะไรที่ทำให้คนอิสราเอลเก่ง และเฉลียวฉลาดขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่า เพราะพวกเขามีวิธีคิดที่ดี และมีหลักการคิดที่ถูกต้อง ซึ่งนั่นก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ แต่ใครล่ะที่เป็นคนให้วิธีคิดเหล่านั้นแก่พวกเขา คุณลองคิดดูสิครับว่า คนที่ได้รับรางวัลโนเบล โดยระหว่างปี 1901 ถึงปี 2023 มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลทั่วโลก 965 คน ซึ่งราว 214 คนเป็นชาวยิว หรือมี DNA ที่เป็นยิวอย่างน้อย1คนในการรับรางวัลในแต่ละครั้ง คิดเป็น 22% ของผู้ที่ได้รับรางวัล ซึ่งให้ใครดูก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว แต่เรื่องนี้เรามีคำตอบให้กับทุกท่านครับ เพราะคำตอบนั้นถูกบันทึกไว้ในไบเบิลแล้ว ในอพยพบทที่ 35 ข้อที่ 30 ถึง 35 กล่าวว่า แล้วโมเสสกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า ดูเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรรเบซาเลตบุตรชายของอูรี ซึ่งเป็นบุตรชายของเฮอจากเผ่ายูดาห์ และพระองค์ทรงให้เขาเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า มีความรู้ความสามารถ และความชำนาญในเชิงช่างทุกรูปแบบ เพื่อออกแบบเครื่องทอง เงิน และทองสำริดอย่างวิจิตร เจียระไนเพชรพลอย และสกัดไม้ และงานฝีมือทุกรูปแบบ และพระเจ้าทรงให้เขากับโอโฮลิอับ บุตรชายของอาหิสมัก จากเผ่าดาน สามารถสอนคนอื่นๆได้ พระเจ้าทรงให้เขาทั้งสองเชี่ยวชาญในงานฝีมือช่างทุกรูปแบบ และเป็นนักออกแบบทั้งชำนาญงานปักบนผ้าลินิน ด้วยด้ายสีน้ำเงิน สีม่วง และสีแดง และงานทอ คนทั้งสองเป็นช่างฝีมือเอก และเป็นนักออกแบบชั้นเยี่ยม ซึ่งในข้อนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าทรงประทานความสามารถให้พวกเขาโดยตรง แบบอยู่ๆก็เสกให้สมองฉลาดขึ้นมาทันที เหมือนกับการโหลดข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์ลงในคอมยังไงอย่างนั้น โดยที่ให้ทั้งคู่เป็นช่างออกแบบ ช่างฝีมือ และเป็นทั้งครูผู้สอน ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมอิสราเอลหรือยิวถึงเก่งขึ้นมาได้ขนาดนี้ เพราะคำตอบก็คือ พวกเขาเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือก และพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาเหล่านี้ให้แก่พวกเขา แต่พระเจ้าก็ได้ระบุว่า สติปัญญานี้สามารถสอนคนอื่นได้ นั่นก็หมายความว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นั่นเองครับ หรือแม้แต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับสงคราม พวกเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ จนได้ชื่อที่หลายคนเรียกว่า เป็นเทพแห่งสงคราม อิสราเอลผ่านสงครามมามากมาย ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้พวกเขาผ่านพ้นมันมาได้ก็คือ พระเจ้าครับ ในยุคของซาอูล กษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล ก่อนที่พวกเขาจะทำสงคราม ปุโรหิตอย่างซามูเอล จะถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระเจ้า และพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับพวกเขา จนเรียกได้ว่า กำลังพลไม่มีผลกับพวกฮีบรู แม้ว่าศัตรูจะรวมทัพกันมามากมาย เพื่อต่อสู้กับพวกเขา แต่พวกฮีบรู ก็ยังจะเป็นฝ่ายชนะอยู่ดี เพราะในพระคัมภีร์ไบเบิล พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 28 ข้อที่ 7 กล่าวไว้ว่า พระเจ้าจะทรงทำให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นต่อสู้ท่าน พ่ายแพ้แก่ท่าน เขาจะออกมาสู้ท่านหนึ่งทาง และจะหนีจากท่าน7ทาง ซึ่งถ้าจะถามว่าใคร ที่จะคว่ำอิสราเอลลงได้ ก็คงต้องตอบว่า มีเพียงผู้เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ พระเจ้าครับ เพราะเมื่อพวกเขาทอดทิ้งพระองค์ และหันไปกราบไหว้รูปเคารพ อิสราเอลที่ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นชนชาติที่ฉลาดและแข็งแกร่ง แต่เมื่อพวกเขาไม่มีพระเจ้า พวกเขาก็กลับโดนตีแตกแบบง่ายๆซะอย่างนั้น ทั้งที่แต่ก่อนในสมัยโยชูวา พวกเขาแค่เดินรอบเมืองเยริโคเท่านั้น กำแพงเมืองก็ถล่มลงมาแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า ความเป็นความตายของชนชาตินี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่น้ำมือของมนุษย์ แต่มันอยู่ที่ปลายนิ้วของพระเจ้า เพราะต่อให้ศัตรูถล่มพวกเขามากมายแค่ไหน ตอนที่พวกเขามีพระเจ้า ศัตรูนั้นก็ไม่มีวันทำอะไรพวกเขาได้ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเขาหันหลังให้กับพระเจ้า เมื่อนั้นแค่ศัตรูสะกิด พวกเขาก็ล้มแล้ว สรุปก็คือ พระเจ้าทรงเลือกอิสราเอลให้เป็นชนชาติแห่งพระพร โดยเน้นย้ำถึงลักษณะนิสัยและศรัทธาที่โดดเด่นของพวกเขา ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดที่ว่า การเลือกสรรตามความสามารถและความฉลาด แม้อิสราเอลจะดูเหมือนเป็นชนชาติที่เล็กที่สุด แต่พระเจ้าก็ทรงเลือกพวกเขาด้วยความรักและเพื่อรักษาพันธสัญญาที่ทรงให้ไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ดังที่กล่าวไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 7 ข้อที่ 7 ถึง 9 แม้ว่าประวัติศาสตร์ของอิสราเอล จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก และสงครามอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งเหล่านี้คือบทพิสูจน์ถึงพระคุณและพระสัญญาของพระเจ้า ยิ่งอิสราเอลเผชิญกับอุปสรรคมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้เห็นการแทรกแซงจากพระเจ้า และพระพรของพระองค์อย่างชัดเจนขึ้นเท่านั้น อิสราเอลเปรียบเสมือนกับตัวอย่าง ที่พระเจ้าใช้ในการเขียนประวัติศาสตร์ เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้เรียนรู้ และคุณก็เช่นกันครับ ยิ่งพระเจ้าอนุญาตให้คุณเผชิญกับอุปสรรค และผ่านมันมาได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งและเติบโตขึ้นทั้งในทางโลกและในทางของพระเจ้า มากขึ้นเท่านั้นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหน ที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล หรืออยากให้เราทำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล ทุกท่านก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ